สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะคะ พอเลงก็ไปเอาทรายนะคะ มาใส่ที่อยู่ให้กับลูกชาย ตอนแรกว่าจะรอให้ทองคำปิดบ่อก่อน แต่ว่าแบบหลุมเยอะค่ะ หลุมเยอะเกินไป มาแล้วค่ะ มาแล้วรถ ก็ไปเอาช่วงเช้านะคะ เพราะว่าอากาศยังไม่ร้อน น่าจะสองเที่ยว จะระทึกใส่รถ ขนทรายไหมทองคำ อ้าวทอง
ไปท้อง
<laughs> ทำอะไรนี่พ่อจะเอาทรายมาใส่ที่อยู่ให้ เห็นไหมนี่เป็นหลุมเยอะเลย นู่นตอหม้อก็ อะไรนะ
เห็นไหมมันแฉะ
เห็นไหมมันแฉะพ่อว่าเห็นไหมมันแฉะ ดูมอมแมมหมดเลย ตอหม้อก็เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะคะตอหม้อมีมองค่ะ มีมอง <laughs> มองตาโต พ่อใส่ทรายง่ายๆตรงนี้น่าจะเป็นดินนานะคะแม่ ดูกว้างเลย ปีนี้ขุดบ่อเก่งมากเลยนะคะ แต่ก็รักษาปกงาไว้ดีอยู่นะคะตรงนี้นะเป็นแอ่งเลย เป็นแอ่งเลยนะคะ แฉะหมดเลยนะคะ ปีนี้ กระเด็น เพราะว่าเป็นหลุมจนแบบ เอาน้ำออกนะคะ เอาน้ำ เอาน้ำออกไม่ไม่ได้นะคะ เป็นหลุมลึก
ไปมื้อนี้เลย เอาตัวตำ บ่สามารถเลยครับ
บ่ถนัดอมถนัดทรายด้วยเนาะ
อืมขอรับขวา
อะไรยืนยืนฟังฟังถนัดฟังนี่ก็ได้ตัวลูกฟังทีลาถนัดไหม
อืม นี่คืออะไร พูดไป พูดไก่ขาคุณมันจะได้ถึงไหลลงมาเนี่ย
ป้าป้าบ่ถนัดเด้บ่ได้ มันสิโกย ทรายมันสิออกหลายเด้ลูกหลาต้องยืนฟังทีลาถนัดไหมลูกมันสิเฮ็ดให้ทรายแบบ
ฟังหน่อยเด้อ
ควานเท่าเหนื่อยแล้วค่ะ ควานเท่า <laughs> พักให้น้องโอมนะคะ เอาทรายใส่ ทองหันมาทางนี้ครับ ทอง มามาให้พี่โอ เอาทรายใส่ทางนี้มามา มาแล้วทองมา เออ มามามา ย่าให้ก่อน แม่ใหญ่ให้กำลังใจนะคะแม่ใหญ่ อ่าฮะนะทางนี้ อันนี้ขมับข้างขวาไหล ปิกาจูช่วงเช้า ไม่ไหลนะคะ ทองคำก็จำพี่โอมได้นะคะ จำน้องได้อยู่ เพราะว่าน้องโอมก็เป็นควานนะคะ ควานเหมือนกันเป็นควานสำรอง อีกเที่ยวนึงแม่นบ่เจ้า
อืม สองลูกเลย
แม่นละลูก ลาไอ เวลาใส่บ่ต้องใส่ให้มันถึกตอหม้อไหมลูกให้มันถูกตรงไอ้ที่เป็นแค่หลุมเดี๋ยวตอหม้อสิสูงแห้ง อะไรใส่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวช่วงตอหม้อให้เพาะเป็นคนสาด
นะ
เนี่ย
นี่ใครรู้ทาง
ใส่แต่หลุมข้างหน้ากับพ่อลาน่ะ
นะนี่
นี่นี่ฟังตรงนี้เอาไว้ใส่ดินหน้าลูก ตรงหลุมนั่นแม่นเออตรงนั้นแหละเออเออ
เออ
โอ้ตกใจ <laughs> ตกใจ
โอ้คัดที่เดียว
<laughs> นี่เนาะ
ใส่ข้อมัน ลงหน่อยมั้ย เออเย็น
มาให้กำลังใจ ดู
เออ แต่สูงสูงอะไร มัน
ก็จะไปเอามาอีก หนึ่งครั้งนะคะ ส่วนตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นดินดินนานะคะให้ทองคำปิดบ่อก่อนนะคะ มาทางนี้มาทางนี้มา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 เออ หันไปทางพ่อทำไม ทองอู้ดูหูมาทางนี้มามามา
แต่หาว่าสนใจ
มาทองมามา
อะไรสนใจหลาย
ทองมามา ทองนี้อ่ะอ่ะ อ่ะ มามามาเดินมา เนาะ หันไปอีก ดูหูดูหูดูหู
สนใจแต่พอ สนใจพอคนเดียว
สนใจเพาะ มักเพาะเนาะสนใจเพาะอ่ะเช็ดไปลูก ใกล้จะเต็มแล้วนะคะนี่ ก็จะกวาดนะคะกวาดก้อนคำ ออกไปนะคะเราจะได้เอาทรายใส่แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำฉีดนะคะรถ จะได้แน่น
นี่ใครมึงหนูฮะใครดูมึงนี่นะ
นี่ลุ่มนี่ไม่ลูกนี่
นี่เป็นหัวมั้ย
อ่ะเจ้าใส่ว่าให้เคลียร์นี่ออกก่อนบ่
นี่ลงไปก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนให้แม่ควานเคลียร์ดินลงมานะครับผม อ่าถมตรงหลุมนะครับผม หลุมลึกนะครับผม ถ้าควานเรียนเข้าไปเคลียร์นี้เขาไม่ อ่า เขาให้ควานเรียน
ทำให้พ่อทำงานหนัก
เคลียร์ดินนะครับผมก็เลยให้แม่ควาน ทำแทนนะครับผม อ่าผมให้มันเต็มนี่นะครับข้างหน้านี่ครับ เป็นหลุมครับผมมาได้เสมอเนาะ
จะต้องเอียงเอียงคงคือเกาได้เท่าตรงนี้
อืม
ต้องต้องให้เอียงเอียงตามลงเลย
เออต้องให้ท่านท่านมันสูงก็เก่าเลยถึงแล้วนั่นใส่ดินทรายมองหลุมนั่น
ใช่ลุมนี่
เออใส่ดินทรายตรงหลุมนั่นน่ะหลุมตรงนั้นน่ะมันเต็ม
ตรงนี้ใช่มั้ยนี่ ใช่
ใส่หยังเนาะใส่ตรง
บอก
หลุมนั่นแหม ให้มันมันสูงให้มันให้มันน้ำมันไหลลงมา มันใส่บ่ขัง เจ้าก็บ่เคลียร์ไปหลุมตรงเทิงก่อนเนาะ
ไหน
เคลียร์ดันไปถึงถึงถึงไหมว่าหมอนะ
อ๋อ เอาก็เอาออกก้อนก็ได้ตัวนี่ดินมันจะได้ละเอียดไง
ถ้าเป็นไม้ควานไม่เท่าไหร่ครับผมถ้าเป็นพ่อควานนี้พร้อมบวกอย่างเดียว ถ้าเป็นพ่อควานนี้หูมาข้างหน้าเลย หูกลางมาข้างหน้าเลยนะครับ
มันครบมาข้างหน้าบ่
แต่ไม่ควานไม่เป็นไรครับผม เอิ้น ปฐมเต้นมองเสื้ออื่นฮอนนั่นเออเนี่ย เนี่ยเอาดินทรายปุ๊กคือเทิงเออแมน
นี่บ่
อืม ให้เต็มหันเป็นดอกได้แล้วนะ นี่ก็ใส่มาสูงๆก็ได้แล้วโอเคแล้ว เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวดีไซน์ใส่
เสร็จแล้วนะคะ เคลียร์พื้นที่นะคะ ให้กับทองคำนะคะ เอาดินมาใส่นะคะ รดน้ำให้ดินแน่นค่ะ เวลาล้างแผลน้ำก็จะได้ไหลสะดวก แล้วก็ไม่แฉะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ เพจพลายทองเงิน ต่อต่อพลายทองคำพลายทองเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบอลสวัสดีครับบอลเด้อ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยๆแล้วครับโอ้ย ครับโอ้ยสวยๆสวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับผม